สี่สามสอง
ก็รักมันปักใจค่ะมีสองคู่
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงทีละคู่ก็ได้ค่ะกองทัพ
เริ่มเฮ้ยเป็นคู่เดียวครับแต่สองคนนี้เป็นขี้
คู่เดียวค่ะ อันนี้
จะมาเป็นคู่เฉยๆครับ
คู่กัดเป็นคู่เหมือนกันเราเป็นคู่กัดไงคู่กัดคู่กัดกัดกันทั้ง
คู่กัดอ่า
คู่พระนางก่อนเก๋
เรื่อง
ครับผม
ไก่กับกองทัพ
จริงๆวันนี้ก็ขอแนะนำพี่นางเอก
สวัสดีค่ะ
พี่นาง
น้องใหม่
พี่นางเอกน้องใหม่
ครับผมก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs> แนะนำก่อนไหมครับ
ครับ
เอาแนะนำก่อนไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋ไก่ค่ะ ก็รับบทเป็นผักบุ้งนะคะ ละครก็รักมันปักใจ วันนี้ตอนแรกแล้วค่ะ อย่าลืมกดช่องสามค่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงคะค่ะพี่แคร์
อ้าวเรื่องราวของเราสิเราคนละ part กัน
อ๋อ เรื่องราวของเราเรื่องราว
ของเราเรื่องราวของเรา
ใช่
ของเรานะคะก็เออเราเป็นผักบุ้งที่ขยันทำงานค่ะ
เออเรื่องราวของเธอ
แล้วก็ อี พี แรกจะเราจะได้ เจอกับงาน organize จัดงานแต่งให้คุณพ่อของคุณไตรค่ะ
อ่าครับ
ใช่
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ kongthappeak ครับรับบทเป็นไตรครับผมซึ่งเอ่อไตรเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่ดื้อมากนะฮะเป็นเป็นคนที่คุณพ่อให้ไปทางไหนเราไปฝั่งตรงข้ามเลยแล้วก็เหมือนเรื่องราวก็เริ่มต้นจากเอ่อที่คุณพ่อเราอะไปแต่งงานกับแฟนเก่าเรา ซึ่งเราเราช็อกมากเราเราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
คนไหนแฟนเก่า
อะไรนะครับ
คนไหนคนนี้นี่รับบท่เป็นแฟนเก่าไตร
คนนี้ใช รับบทเป็นแฟนเก่าใช่ครับก็นั่นแหละครับก็เรื่องราวก็มาจากเขาเรียกว่า คือจุดเริ่มต้นคือเราเจอกันที่ตรงนั้นแล้วก็สุดท้ายแล้วเรื่องราวมันดำเนินไปเรื่อยๆหลังจากนั้นครับผม
เขาบอกค่อนข้างเชื่อเฉือนอารมณ์มากของกองทัพพีคเรื่องนี้
มากครับจริงๆเราไม่ถูกกับอ่าพี่ป๊อปซึ่งก็คือพี่ราเชนเนี่ยแหละครับ
ครับผมผมเป็นลูกเลี้ยงของคุณพ่อเขาแต่คือ
ใช่ครับ
ที่จริงคุณพ่อรักเราเหมือนกันทั้งคู่แต่ต่างคนก็ต่างคิดว่าผมก็คิดว่าแบบทำไมพ่อไม่รักเราตัวไตรก็คิดว่าทำไมพ่อไม่รักเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
character เราก็เป็นลูกคนรวย
ใช่ครับเป็นคนเอาจริงๆในฐานะก็ครบทุกอย่างเลยเนาะแต่ว่าขาดอยู่อย่างเดียวเลยคือเขาไม่มีความสุขในครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ขาดความอบอุ่น
ขาดความอบอุ่นเยอะมากแล้วก็เหมือนแบบไม่เข้าใจว่า ทำไมทุกอย่างต้องเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อืม
จนมาเจอผักบุ้งผักบุ้งมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
นั้นครับ
ซึ่งเหมือนสิ่งที่ขาดหายเราขาดหายเงิน เออเรา
เฮ้ย
ขาด
เรา
เราขาดเงิน
เงิน
เราขาดเงิน แล้วเขาก็ขาดหายความรัก ไม่นี่พูดอะไรอ่ะ
ขาดความ
อะไรนะ
เขา
ขาดความรัก
ใช่ขาดความ
ความสุขค่ะความ
ได้พูดได้
รักขาด
อ่าใช่ใช่ใช่
รัก
เออ
เงิน แล้วก็เลยเราต้องการเงิน เขาต้องการความรัก มันก็เลยกลายเป็นว่า
เราก็แลกกัน
มาเติมเต็ม
อ่า
อ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
เราแลก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กันเราแลกกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
กัน
แลกกันโดยการที่
ไม่ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามคือสองคนเนี้ยที่คิดไม่เหมือนกัน
ใช
สุดท้ายมั่นจะลงเอยกันได้ไงส่วนส่วนตัวตัวผมอ่ะผมคิดเหมือนผักบุ้งคือผมคิดว่าเงินสามารถซื้อทุกอย่างได้เขาคิดว่าเงินสามารถซื้อทุก
อืม อืม
ใช่
อย่างได้
อืมอืม
ผักบุ้งชอบเงินค่ะ
ก็เลยแบบ อ่าใช่ไหม
เหมือนทุกทุกตัวละครนะเกี่ยวกับเงินหมดเพราะว่าส่วนส่วนตัวดารินก็จริงๆ
อ่า
ครับ
ก็เกี่ยวกับเงินเหมือนกัน
ครับเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าเงินไม่ได้ซื้อทุกอย่างได้แต่เงินซื้อผักบุ้งได้
อ่า
อ่ะ เงิน
<laughs> ล้อเล่น
<laughs> ถูกต้องว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
ไม่มากพอ
ทำไม่มากพอ
เป็นเป็นไดอะล็อกในละครอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อใช่
ขำ
อืม
ครับผมก็จะเป็นทัศนคติของแต่ละตัวแต่ละตัวละครเกี่ยวกับเงินเนาะก็เลยตั้งชื่อว่าแบบ Money My Love อะไรเงี้ย
ค่ะ
ๆครับ
ใช่
ครับผม
อ่ะกับตัวแคร์เองร้ายขนาดไหนคะเรื่อง
ครับ
ค่ะ
นี้
จริงๆเอ่อมัน
บอกดีรับรับบทแค่รับบทเป็นแม่ผมเรื่องแรกนะฮะก็รู้สึกไง
มันไม่ได้เชิงแบบ เป็นแม่ <laughs> เป็นแม่เลี้ยงของสองคนนี้
เป็นแม่เลี้ยงแม่
กลายเป็น
ใช่
เลี้ยง
แม่เลี้ยงครับกลายเป็นแม่เลี้ยง
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าอย่าง teaser อี พี หนึ่งมาปุ๊บก็จะเป็นฉากแต่งงานกับคุณพ่อเลยคุณตรีทศก็คือพี่แซมเนาะ
คือเดือดเลย
คือเดือดเลยมาถึงเปิด อี พี มาปุ๊บก็ปะทะคารมเลยลูกก็โมโหพ่อ
กลับมางงมากแฟนเก่า
มาโกรธแฟนอีกทำไมแฟนถึงบอกคือเขาจะไม่เข้าใจอะไรเลยอย่างเงี้ยส่วนเราเราก็พูดไม่ได้อีกทั้งที่เราคือเราก็รักเขาคือเราก็ยังรักเขาอยู่แต่ว่ามันมีความจำเป็นเราก็เลยที่จะต้องต้องต้องไปแต่งงานกับคุณพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อืม
อย่างป๊อปเองก็มีฉากที่ต้องปะทะกับ
่
kongthappeak ด้วย
อ๋อครับผมใช่ครับโอ้ยปะทะกันตลอดครับตั้งแต่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็เป็นเป็นแบบเราทะเลาะกันแต่ที่จริงลึกๆอ่ะสองคนเนี้ยเขายังมีความเป็นพี่น้องมันรักกันนะครับแต่
ปะทะตลอด
อืม
ว่าบางทีเหมือนพี่น้องทะเลาะกันนะครับ
อ่าใช่
อืม
ใช่
คือไม่ลงรอยกันตั้งแต่แรกครับก็มีมีความเราเป็นคนที่คิดตลอดว่าพ่อรักเขามากอะไรเงี้ยให้ความรักกับเขาตลอด
ครับ ครับ
เราไม่ได้ความรักนั้นเลย
เหมือน
ส่วนเขาคิดตรงกันข้ามเลยอะไรเงี้ยครับมันเลยเป็นการแบบปะทะกัน contrast กันตรงกลางอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ทะเลาะเรื่องผักบุ้งด้วยพอมีผักบุ้งเข้ามาก็
ใช่
อ่า
ทะเลาะกันอีกอะไรอย่างงี้เนาะ
นะ
เรื่องแบบหัวใจอีก
สวยเลยโอ้
อ่
อะไรอีก
โห
า
อืมสวยเลย
คือคือผักบุ้งมันเหมือนเป็นเหมือนรอยรอยรอยยิ้มของเราของเราสองคนครับ
สวยเลย
อืม
คือเราสองคนผู้ชายสองคนเนี้ยอยู่ในครอบครัวแต่ว่าพออยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวมันตึงเครียดมันแบบทะเลาะกันเครียดไปหมด
สุด
เหมือนผักบุ้งมีความ
ผักบุ้งคือรอยยิ้มของของเราสองคน
ความเรียวตรง
อืม
อืม
ที่ว่าเราให้มองเห็นความจริงว่าเราจะมามีปัญหากันเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าปัญหาเถาะปากท้องของเราอ่ะมันก็มันหนักในยุคนี้แล้วอะไร
ความสุข อืม
ๆ
อืม
เงี้ยแบบ
อืม
อืม
เราค่าค่าบัวลอยยังขึ้นเลยค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างมันเราเป็นคิดว่าแบบเราต้องวางแผนเราต้องคิดแต่เรื่องนี้แต่ว่าเขา
ครับ
อืม
มีทุกอย่างไงเขาไม่ต้องคิดเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เราได้งานได้เงินก็คือพลังความสดใสแล้วก็
อืม
อืม
ใช่ค่ะความอดทนของเราแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
อืม
เนาะ
ทำงานไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม
จะทะเลาะกันทำไมคะ
เนาะ
อ่า
อืม
พูดได้เลยคือคือสองคนเนี้ยมีครบทุกอย่างในทั้งฐานะทั้งอะไรแต่สุดท้ายแล้วมันขาดความสุข
อืม
ค่ะ
ผักบุ้งเป็นเหมือนความสุขเป็นเหมือนรอยยิ้มพวกเราเลยวิ่งหาสิ่งที่เราไม่มีอะใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่ถูก
ครับ
อืม
ใช่
ครับ
ใช่ก็เลยสุดท้ายก็เลยต้องเจอกันหาสิ่งหาสิ่งที่ขาด
หาสิ่งที่ขาด หาสิ่งที่ขาด
อ่า
อืม
เออประมาณนั้น
ความยากล่ะคะเรื่องนี้แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
โอ้
ความยาก
อืม
เอาจริง
ยากมาก
อืม
เรื่องเป็น
เออเออ
เอาจริงเอ้ยอย่าไป
เรื่องแรก
ก็ยาก
เดี๋ยว
ของ
สำหรับทุก
ชี้เก๋ดิ
เดี๋ยว
คนนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษ
อย่าไปชี้เอาไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ผมผมผม
แล้ว
คือ
ปั่นเองผม
ถูกแล้วเพราะว่า
ผมแกล้งผมแกล้ง
บอกไม่ว่าบอกที่ไหนอะ
ความยากความยากเนี่ย
ปั่นปั่น
ความยากเนี่ย
ไม่ว่าบอกที่ไหนอะหนูก็จะบอกบอกว่ามันยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกแล้ว
ครับ
ใช
เราก็ต้อง
่
ใช่
อืมอืม
ปรับตัว มา
เธอเก่งนะสำหรับเรื่องแรก
เป็นบทละคร ขอบคุณค่ะ
จริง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 
ก็ ก็พี่ๆช่วยอันนี้กองทัพพีก็ใจดีมากๆคือ support ตลอดเขาจะบอกว่าเออ
ครับ ใช่ครับ
อืม
พี่เก๋สู้สู้แล้วพี่พี่ป๊อปก็จะบอกว่า
อืม ครับ
นี่ acting coach acting coach เวลา
ใช่
อันนี้
เข้าฉากด้วยกันนะต้องคอย
เราเราขายไปก่อนเราเล่น
คอย
ครับ
ไปเราอะไรไป
ติว
ก็โอ้โหก็ ผมก็ทุบกำแพงไปหลายทีเหมือนกันหลังจาก
acting coach
ไม่ใช่
เข้าฉาก
ว่า
กำหมัดปะกำหมัดปะ
ไม่ใช่ แกประมาณ
กำหมัด
ขอบคุณมากมาก
เราก็ช่วยกันเนาะเป็นเป็นงานงาน
ใช่
ครับผม
กลุ่มงานกลุ่ม
ใช่
ใช่
คือถ่ายละคร
ใช่ต้องไป
ทำ
มันเป็นงาน
ด้วยกัน
ออกมาให้มันดี
กลุ่มพอเราจะเข้า
ต้องไป
ที่สุด
ด้วยกันเราก็อยากที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดอะไรอย่าง
ด้วยกัน
ใช่
เงี้ยค่ะใช่เราก็ช่วยกัน
ใช่
support กันติดขัดตรงไหนเราก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
ด้วยความเป็นเรื่องแรกก็เข้าใจครับเพราะทุกคนอ่ะผ่านมาหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม เข้าใจทุกคนผ่านเรื่องแรกกันมาหมด
ใช่
อืม
ยังไงแบบทุกคนมันมีก้าวแรกอะเราก็เข้าใจไงอืมเข้าใจ
อืม
ครับผม
ก็เลยแบบให้กำลังใจน้อง
ครับ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตาม
อ่ะ
อ่า
ในวันนี้นะคะตอนแรก
สุดท้ายแฟนๆจะได้จะได้อะไรข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
โอ้เยอะเลยแหละ
อุ้ย
เยอะเลย
อืม
เยอะมาก
แต่ละแต่ละตัวละครมันมีแบบข้อคิดอะไรของมันอ่ะ เริ่มจากกองทัพก่อนก็ได้
ก็สำหรับตัวละครอาไตก่อนแล้วกันเนาะเขาจะทุกคนจะได้เห็นแน่นอนอยู่แล้วแหละความความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครที่อ่ะไตกับผักบุ้งอาไตกับดารินแล้วก็ไตกับอาพี่ราเชน
ครับ
อะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มาจบที่คำว่าความรักเนาะ
อืม
คือสุดท้ายแล้วเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของโลกแต่ว่าก็ให้รู้ว่าสัจธรรมก็คือ
อืม
คือปัจจัยหนึ่งของชีวิตเหมือนกันแต่
ก็คือปัจจัยหนึ่งอืม
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่ว่าเฮ้ยเรา รักคนคนหนึ่งแบบจริงใจหรือเปล่า
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องประคับประคองไปอันนี้คือแกนหลักของเรื่องนี้เลยเพราะความสัมพันธ์ของไตรกับพี่ราเชนที่ตีกันทั้งเรื่องเนี้ยฮะแต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้ว turning point มันมันอยู่ตรงไหนแล้วมันเป็นยังไง
อืม
ครับยังไงก็ก็ฝากด้วยสำหรับก็รักมันปักใจครับผม
อืม ค่ะ
ผักบุ้งลูก
ของหนูพูดด้วยนะคะ
ใช่ผักบุ้ง
<laughs> ก็สำหรับเก๋แล้วก็เออผักบุ้งนะคะเก๋มองว่า ทุกคนจะมองหาสิ่งที่เราขาดแต่ว่าชอบ character ของผักบุ้งคือเขามองในสิ่งที่เขามีอย่างเช่นเขามีแรงเขามีความรู้เขามี skill เขามีสัญชาตญาณในการหาเงินเขาก็เอาสิ่งเนี้ยมาใช้ในการดำรงชีวิตแล้วก็ทำอาชีพทำงานสุจริตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเรา เราเห็น character นี้อะแล้วเรารู้สึกว่าเออเราจะมานอนอยู่อยู่บ้านไม่โดนแสงแดดไม่ได้ออกไปขยับหรือทำงานอะไรเงี้ยให้เราเครียดหรือว่ามัวแต่กังวล เรื่องอะไรต่างๆทำไมทำไมเราไม่เอาสิ่งที่เรามีมองหาสิ่งที่เรามีแล้วออกไปใช้ข้างนอกในใช้ชีวิตแล้วเราจะได้มีรอยยิ้มแล้วก็
อืม ครับ
อ่า
ค่ะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำได้ค่ะ
อืม
เฉียบ
อ่ะแม่เลี้ยงค่ะแม่เลี้ยงแม่
เฉียบเหรอ
แม่เลี้ยง
เลี้ยง
เออ
อืม
พระนางเป็นยังไงบ้างคะในเรื่อง
อืม
โอ้พระนางเอาจริงๆเราจะได้เห็นตั้งแต่เริ่มตีกันนะฮะคือไม่ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่เพราะว่าความคิดอะไม่เหมือนกันไงแล้วคราวเนี้ยอยากจะให้ทุกคนได้ดูครับเพราะสนุกมากตอนเล่นก็ใช้พลังกันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะโหมดพระนางนี่ตั้งแต่
ครับ
อี พี แรกเลยคือ
อืม
เราอะเห็นเขาเดินเข้ามาในงานแต่งของพ่อเขาเองเราไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ว่าเราเดินเขาเดินเข้ามาเฮ้ยหล่อจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ เฮ้ยเขาคือใครหล่อจังแล้วอยู่ดีๆเขามาพังงานที่เราเป็น organize ที่เราจัดแล้วเราก็ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เราพูดได้เลยใช่ไหมคะ เรา spoil นะรอรอ
พูดไปแล้วไม่ทันแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
พูดไปแล้วนะ
ไลฟ์ด้วยไลฟ์ด้วย
เออเราเราเรารู้สึกว่าเขาคือเขาคือความ perfect ที่เดินเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม
แต่แฝงความเปลี่ยนด้วยไหม
ใช่ มันน่ารักตรงที่ว่าเราเจอเขาแล้วเขามาทำแบบนี้แล้วเราก็ดันเห็นอะไรต่างๆ ที่ทำให้เราได้มาช่วยเหลือกันแล้วมาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องติดตามชม
อ่าครับผม ครับ
spoil มากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะ
ก็เป็นเคมีใหม่ๆครับที่ทุกคนจะได้เห็นกันเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของพี่เก๋ด้วยแล้วก็
ใช่
ใช่
เป็นเรื่องแรกของพี่ที่รับ character แบบนี้ด้วยก็ที่ผ่านมาทุกคนก็จะเห็นพี่ในรูปแบบหนึ่งเนาะครั้งนี้ก็อยากจะนำเสนอตัวละครแล้วก็ character ในรูปแบบใหม่ที่ทุกคนไม่ได้เห็นเหมือนกันก็ตื่นเต้นครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันครับผม
อืม
อ่ะพี่แคร์บ้างแม่ในฐานะแม่เลี้ยง
ค่ะ
แซว
ไม่อันนี้คือแซวจริงๆมันก็ไม่ไม่ได้แบบขนาดนั้นอันนั้นคือมันเป็นแบบว่าสถานะเฉยๆแต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเลือกระหว่างความรักกับเงินคือแบบหมายถึงว่าคำว่าหลายๆคนก็น่าจะมันเป็นปัญหาที่หลายๆคนก็อาจจะเจออย่างแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยเนาะมันก็อาจจะเลือกแบบเฮ้ยคนหล่อกับคนรวยเราจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าแบบ
อืม อืมครับผม
เออ
แบบเราจะเลือกปากท้องเรา
อ่าเรื่องอนาคต
เออเลือกอนาคตของเราเองความสบายเออเราอยากอยู่แบบสบายอ่ะอยากแบบอัปเกรดสถานะของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าจะเป็นแค่ความรักอย่างเดียวอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันกินไม่ได้หลายคนก็จะพูดว่าความรักกินไม่ได้
อืม อืม ครับ
ค่ะ
เลือกเงินสิเพราะว่าเงินทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมีบ้านใหญ่ๆอยู่มีคนรับใช้มีคนขับรถทุกอย่างสบายอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่ามันจะมีความสุขจริงๆหรือเปล่าเราจะต้องต่อสู้กับอะไรบ้างเออเราจะต้องแก้ปัญหาอะไรบ้างเราจะต้องใช้ความอดทนขนาดไหนก็เนี่ยแหละค่ะ
อืม อ่า
<laughs> ก็จะต้องไปติดตามดูชีวิตของดาริน
ทุกตัวละครมีข้อคิดของมันเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะฝากหน่อยค่ะคืนนี้ตอนแรกแล้ว
ตอนแรกแล้วฝากติดตามหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรอนะคะ ละครก็รักมันปักใจนะคะ เมื่อไหร่จะมาวันนี้เลยนะคะ วันนี้สามารถกดทางช่องสามได้เลยนะคะ ก็เสนอเป็นตอนแรกค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เย้